สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่อง Channel ค่ะ กับบรรยากาศป่าใหม่ช่วงเช้าๆเนาะพี่น้องค่ะมื้อนี้สาวหม่องพาเข้าครัวเข้าป่าเช่นเคยค่ะมาหาเห็ดเนาะว่าสิหมานส่ำใดก่อนสิไปรับชมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจสาวหม่องนำแน่เด้อพี่น้องไปไปลุ้นกันเลยค่ะสาวหม่องเห็นไว้แล้วค่ะพี่น้องดอกงามๆเลยค่ะ เห็ดระโงกออกคุยไหมพี่น้อง กำลังกำลังเป็นไข่ค่ะกำลังเป็นไข่นี่ งามๆเลยเนี่ยค่ะ นี่ค่ะไข่งามๆเลย นี่อีกไข่หนึ่ง อยู่อยู่กลางเงาหญ้าแฝกนะคะ เปิดมาก็เห็นเลยพี่น้อง ไข่หนึ่งเลยค่ะ ไข่งามๆเลย ไข่กำลังงามเลยค่ะ เห็ดแปงค่ะหรือว่าเห็ดดิน เห็ดเข้าปลายค่ะ โอ้เห็ดนาแหล่ดอกงามๆค่ะ เห็ดน้ำหมากค่ะ เห็ดหน้าแดงค่ะ หรือว่าเห็ดน้ำหมาก สวยๆเลยค่ะ อันนี้เห็ดก้อแดงค่ะ เห็ดก้อแดงน้อยค่ะ อันนี้ อันนี้เห็ดแปงค่ะ หรือว่าเห็ดดิน เห็ดหน้าแดงอีกแล้วค่ะ งามๆเลย หรือว่าเห็ดก้อแดงน้อยค่ะ นี่ หรือว่าเห็ดก้อแดงน้อยพี่น้อง แกงหวานๆนี่นะคะ น้ำแดงใจวายเลย อืม เห็ดน้ำหมากใหญ่ค่ะ นี่เห็ดน้ำหมากใหญ่ สองดอกค่ะ ทุกคนเห็ดเผิ่งเขาออกรอบใหม่ค่ะ ดอกบ่ทันได้ปานใดดอกพี่น้อง ดอกกำลังพอดีเลยค่ะนี่ เห็ดเผิ่งเขาออกรอบใหม่ นี่ สวยๆเลยค่ะ สี่ดอก นี่ค่ะ ซ้ำนี้กำลังแกงแสบเลยนะพี่น้อง นี่ ซ้ำนี้กำลังแกงแสบเลยค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง เห็ดนาแหล่ค่ะ เห็ดทานจ้ะ อืม เห็ดหำฟานพี่น้อง อืม เห็ดปวกดอกเดียว เห็ดเผิงขี้มินค่ะ เห็ดปวกตาดจ้ะ เห็ดน้ำหมากหรือเห็ดหน้าแดง เห็ดดินจ้า เห็ดหน้าแลเหลือตาเพิ่น เพิ่นเหลือไว้ให้จ้ะ อยู่ในป่าผักติ้วพี่น้องสาวหม่องเห็นเห็ดไข่จ้า โอ้ยหาตังหล่นกำลังเห็นเห็ดไข่นี่ นี่ เห็ดไข่ขาวจ้ะ เห็ดไข่น้อย หอมหอมค่ะ เห็ดข้าวปลายค่ะ นี่ เห็ดข้าวปลายมีจุดๆน้ำค่ะ เห็ดเกิดอยู่เทิงโพนพี่น้องเห็ดแปลงค่ะจีเห็ดไข่ค่ะ จีเห็ดไข่หน่อย เห็ดละโงกพี่น้องย่างมากระโดนเติบแล้วล่ะพี่น้อง ก็จะได้แต่ละดอกค่ะ ก็ย่างเบิ่งเลาะเบิ่งหันเบิ่งนี่ มีซาเบิ่งหันได้เห็ดละโงก จุ่มหนึ่งว่าหันพี่น้อง เก็บบ่ปากบ่แม่นหยังเด้อค่ะ คนหลาย เห็ดกำลังสิเริ่มออกหุ่นใหม่สาวหม่องย่างมาค่ะ เห็นเรื่อยๆอยู่ค่ะ แต่ว่าโดนๆเห็นเที่ย เห็นเรื่อยๆอยู่ค่ะ แต่ว่าโดนๆเห็นเที่ยแบบใดเนาะพี่น้องก็จะคือเต้นเนาะไปพี่น้องไปลุ้นกันต่อค่ะ เลาะไปเลาะมาพ้อเห็ดปวกพี่น้องปากดังบ่ได้เด้อค่ะ นี่ค่ะ ช่วงนี้เป็นเห็ดปวกดอกเดียวเด้อพี่น้อง เห็ดปวกดอกเดียวเด้อค่ะ ช่วงนี้เมื่อท่านได้เห็ดปวกหมู่ นี่ค่ะ งามๆเลยค่ะ เห็ดถ่านสีคือคือใบไม้พี่น้อง คือคักคือแน่ค่ะ จีเห็ดไข่ค่ะ นี่อัปเดตกระต้าพี่น้อง เอาแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้สาวหม่องกะสิขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ เห็ดก็ได้แกงอยู่เห็ดหลากหลายชนิดพี่น้อง เห็ดรวม เห็ดปวก เห็ดไข่ เห็ดระโงกค่ะ กำลังเริ่มออกใหม่เลยพี่น้องค่ะ คลิปนี้สาวหม่องก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ สวัสดีค่ะ นี่ เดี๋ยวมาเลาะใหม่พี่น้องมื้ออื่นเนาะค่ะ.